ดีค่ะ วิธีกำจัดเพลี้ยแป้งให้ตายสิ้นด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้านะคะ ปัญหาของเพลี้ยแป้งก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้และพืชชนิดอื่นๆเป็นอย่างมากทำให้ผลผลิตของพืชผักเสียหายนะคะ ไม่คุ้มกับการลงทุน วันนี้เราก็มีวิธีกำจัดเพลี้ยแป้งที่ได้ผลดีมาฝากนะคะ ก็คือให้นำขี้เถ้าที่เย็นแล้วจำนวน 3 กิโลกรัม เทใส่ในภาชนะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำประมาณ 10 ลิตรนะคะ ลงไป แล้วก็คนน้ำกับขี้เถ้าให้ผสมกันแล้วก็ละลายประมาณ 3-5 นาที สาเหตุที่คน 3-5 นาทีก็เพื่อที่จะให้ขี้เถ้าละลายในน้ำในทุกอนุโมกูลของขี้เถ้านะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนประมาณ 1 คืน เสร็จแล้วเราก็มารินเอาน้ำขี้เถ้าที่เป็นน้ำด่างที่ผ่านการตกตะกอนมาใช้กำจัดเพลี้ยแป้ง วิธีการก็คือใช้น้ำด่างในอัตราส่วน 250 ซีซี กับน้ำ 10 ลิตร หรือจะใช้น้ำด่าง 5 ลิตร ต่อน้ำ 200 ลิตร มาฉีดพ่นกำจัดเพลี้ยแป้งทุกวันนะคะ อย่างเช่น ฉีดพ่นกับฝรั่งมะละกอน้อยหน่า ถั่วฝักยาวมะนาว แล้วก็พืชไร่ต่างๆ ก็จะได้ผลดีนะคะ ก็แนะนำให้ฉีดทุกวันจนกว่าเพลี้ยแป้งจะหายไปนะคะ ก็มีวิธีง่ายๆมาแนะนำด้วยภูมิปัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ